ย้อนกลับไปในประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง และเป็นถิ่นทุรกันดาร ในสมัยนั้น สภาพบ้านเรือน หลังคาบ้านยังเป็นหญ้าคาอยู่ ซึ่งต้องเปลี่ยนหลังคาบ้านในตลอดทุกๆปี แต่ความเป็นอยู่ในสมัยนั้น นับว่ามีความสุขกันมากๆครับ ตอนกลางคืน ทุกๆบ้านจะจุดตะเกียงกันและนั่งคุยกันตามประสาครอบครัว บางก็เล่านิทานให้กันอย่างมีความสุข สมัยนั้น ทุกครอบครัวมีเวลาให้กัน อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน แต่นอกจากจะเต็มไปด้วยความสุขแล้ว ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านในสมัยนั้น จะงมงายในเรื่องของไสยศาสตร์ ความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีต้นโพขนาดใหญ่สองต้น ต้นโพขนาดใหญ่สองต้น จะตั้งอยู่ตรงข้ามกัน แต่มีอยู่ต้นหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่ามีอะไรบางอย่างสิงอยู่ในนั้น และยังเชื่ออีกว่าใต้ต้นโพต้นนี้มีสมบัติฝังอยู่ในนั้น ทุกๆวันก่อนหัวค่ำ บรรดาเหล่าชาวบ้านและลูกๆหลานๆ จะมาจุดธูปจุดเทียนกันเป็นครอบครัว บ้างก็มาขอหวย บ้างก็มาขอพร ซึ่งในสมัยนั้น หมู่บ้านแห่งนี้จะเฮี้ยนมาก ถ้าพูดถึงในเรื่องของสิ่งลี้ลับต่างๆ ชาวบ้านมักจะเจอดีกันตลอดในบริเวณต้นโพต้นนี้ มาวันหนึ่ง ได้มีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้านแห่งนี้ ครอบครัวนี้มีอยู่ด้วยกันสามคน คือพ่อ แม่ ลูกสาว พ่อชื่อลุงมี แม่ชื่อมุ้ย และลูกสาวชื่อเตย ครอบครัวนี้จะมาอาศัยอยู่ตรงที่มีต้นโพขนาดใหญ่ต้นนี้ และเป็นต้นโพที่ชาวบ้านมากราบไหว้บูชากันทุกวันก่อนหัวค่ำ ด้วยความที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรมากนักเกี่ยวกับเรื่องราวความเฮี้ยนของต้นโพต้นนี้ และในเวลาต่อมา ครอบครัวนี้ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่แห่งนั้นให้ดูดีขึ้น เพื่อที่จะสร้างบ้านขึ้นมาใหม่ ลุงมีแกก็เดินไปสำรวจบริเวณต้นโพต้นนั้น แกก็เดินสำรวจมาหลายรอบ ใจแกคิดว่าจะตัดออกดีไหม เพราะว่าตั้งอยู่หน้าบ้านและมันดูเกะกะไปเปล่าๆ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าไม่ เพราะต้นโพต้นนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างแน่นอน แกยืนคิดสักครู่ แล้วก็เดินไปเคลียร์พื้นที่ต่อ หลังจากมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ชาวบ้านก็ไม่ได้มากราบไหว้บูชาต้นโพต้นนี้อีกเลย เพราะที่แห่งนั้นได้กลายเป็นของลุงมีไปแล้ว ต่อมา ลุงมีแกก็สร้างบ้านจนเสร็จ จากนั้นก็เชิญชาวบ้านมาขึ้นบ้านใหม่ ทุกคนก็ฉลองกันอย่างมีความสุข และในวันต่อมา ลุงมีก็เดินไปดูต้นโพต้นนานอีกรอบ เห็นว่ามันเกะกะขวางทางหน้าบ้านของแก แกเลยตัดสินใจที่จะเอามันออก เลยไปปรึกษากับทางครอบครัว ป้ามุ้ยก็ตามใจลุงมี ส่วนเตย เด็กสาวที่มีอายุ สิบสอง ขวบ ห้ามให้พ่อตัด เพราะตั้งแต่ที่เตยย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ วันแรกเตยก็รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติอยู่ในต้นโพต้นนั้น เตยจึงห้ามพ่อ เพราะด้วยความที่เตยเป็นเด็ก พ่อจึงไม่ฟังที่เตยพูด เมื่อทุกคนคุยกันเสร็จ ลุงมีไม่รอช้า แกก็ลงจากบ้าน พร้อมกับอุปกรณ์ตัดต้นไม้ ลุงมีทำการตัดต้นโพคนเดียว เพราะชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้น ไม่กล้าที่จะมายุ่งด้วย จากนั้น ลุงมีก็ทำการตัดต่อไปเรื่อยๆ จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งใช้เวลาประมาณสองวัน โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อย่างใด หลังจากที่ลุงมีแกตัดต้นโพต้นนั้นเสร็จ แกก็ให้ป้ามุ้ย และเตยช่วยกันขนกิ่งไม้ จนเวลาก็ล่วงเลยมาเกือบจะหกโมงเย็น จนภารกิจก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทุกคนก็กลับมานั่งพักเหนื่อย เสร็จแล้วก็อาบน้ำอาบท่า ป้ามุ้ยก็หุงข้าวทำกับข้าว เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ป้ามุ้ยแก่ก็เรียกทุกคนให้มากินข้าว เวลาก็ปาไปประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆ หนึ่งทุ่มในสมัยนั้นจะค่ำมากแล้ว ทุกคนก็จุดตะเกียง นั่งกินข้าวล้อวงกัน สามคนแม่ลูก เมื่อหลังจากกินข้าวเสร็จ ทุกคนก็มานั่งคุยกัน ล้อมวงตะเกียงที่สว่างอยู่ จู่ๆ ทุกคนได้ยินเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างกำลังเดินอยู่บนหลังคาบ้าน ด้วยความที่หลังคาบ้านในสมัยนั้น เป็นหญ้าคา ที่ไม่ใช่กระเบื้อง เวลาโดนเหยียบแล้ว เสียงมันจะดังกรอบแกรบกรอบแกรบ สักพักก็หายไป เตยรู้สึกกลัว แต่ก็เก็บความกลัวไว้ในใจ ส่วนพ่อกับแม่ ตอนแรกก็สงสัยว่ามันคือเสียงอะไร แต่คิดไปคิดมา อาจจะเป็นเสียงแมวก็ได้ จากนั้น ต่างก็พากันเข้านอน เวลาผ่านมาจนกระทั่งสามทุ่ม ทั้งหมู่บ้านเงียบสนิท บรรยากาศก็เงียบเหงา บวกกับแสงดวงจันทร์ที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า เต็มไปด้วยหมู่ดาวเป็นนับล้าน และก็ลมเย็นๆ พัดมาเป็นช่วงๆ ชวนขนลุกสุดๆครับ ป้ามุ้ยแกก็รู้สึกตัวขึ้นมากลางดึก แกรู้สึกปวดฉี่ และกำลังจะไปเข้าห้องน้ำ จากนั้นแกก็ลุกแล้วกำลังจะลงบันได แต่ทันใดนั้น ป้าแกก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างจ้องดูตัวแกอยู่ ป้ามุ้ยก็เลยเงยหน้าขึ้น และมองไปที่ต้นโพ แต่ก็ไม่เจออะไร แต่แกลืมสังเกตอีกต้นหนึ่งที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับบ้านของแก หลังจากนั้น ป้ามุ้ยแกก็ลงบันได เมื่อลงถึงพื้น ลมก็พัดมาบรรยากาศก็เย็นเยือก ป้าแกก็เลยเผลอมองไปที่ต้นโพอีกต้นหนึ่ง ทันใดนั้น มีสายตาสองคู่กำลังจ้องมาที่ป้ามุ้ยด้วยสายตาที่โกรธแค้น พร้อมกับร่างคนสองคนกำลังยืนตรงทื่อ และกำลังจะกระโจนวิ่งเข้ามาหาป้ามุ้ย ป้ามุ้ยตกใจกลัว ร้องออกมาอย่างดัง จนเตยและพ่อตื่นขึ้นมาดู แล้วก็ถามว่า เป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นน่ะ ป้ามุ้ยแกก็สั่นทั้งตัว แล้วไม่กล้าที่จะพูดอะไร แกจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน จนกระทั่งวันรุ่งขึ้น ป้ามุ้ยก็เล่าทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟัง เตยรู้สึกกลัวมาก แล้วพูดออกมาว่า เพราะเรื่องต้นโพต้นนั้นแน่ๆ เตยบอกพ่อแล้วว่าห้ามตัดห้ามตัด พ่อก็ไม่ฟังหนูเลย เหลวไหลนะเตย พ่อว่าทุกคนนะคิดมากไปแล้ว ลุงมีแกพูดออกมาด้วยความไม่เชื่อ และคิดว่าป้ามุ้ยนั้นแกจะตาฝาดไปเอง ฉันเห็นจริงๆนะพี่ มันน่ากลัวมาก ตัวมันขาวมาก มืดขนาดนั้นฉันยังเห็นชัดเลย เอานะ เอานะ มันไม่มีอะไรหรอก อย่าคิดมากเลย เมื่อพูดคุยกันเสร็จ ต่างคนก็ต่างไปทำธุระของตัวเอง ในคืนถัดมา เวลาประมาณห้าทุ่ม ป้ามุ้ยได้ยินเสียงกรุบกริบกรุบกริบดังจากข้างบ้าน เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังมาแอบกินข้าวโพดที่ตนปลูกไว้ข้างบ้าน ด้วยความที่ในสมัยนั้นผนังบ้านทำจากไม้ไผ่ จะสามารถมองลอดผ่านช่องผนังได้ และในยามค่ำคืนที่มืดสนิท บวกกับแสงดาวระยิบระยับและดวงจันทร์ที่คอยส่องแสงสว่างไสวอยู่บนท้องฟ้า ป้ามุ้ยก็มองผ่านช่องผนัง แล้วมองหาเสียงที่ได้ยินนั้น ซึ่งมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ทันใดนั้น ป้ามุ้ยจึงเห็นคนสองคนกำลังแอบมากินข้าวโพด แล้วหักข้าวโพดจนเกือบหมด ซึ่งในใจป้ามุ้ย แกก็รู้แล้ว แล้วแกก็เผื่อใจไว้แล้วว่าสิ่งที่ตนเห็นนั้นไม่ใช่คนแน่นอน ป้ามุ้ยใจสั่นๆ และกำลังจะปลุกลุงมีให้ตื่นขึ้นมาดูในสิ่งที่เขาเห็นนั้น แต่ทันใดนั้น ผีสองตัวที่กำลังหักข้าวโพดอยู่ ก็เหลือกตามองมาที่ป้ามุ้ยอย่างน่าขนลุก ป้ามุ้ยตัวแข็งเกร็งมาก เมื่อตั้งสติได้ แกก็ร้องกรีดออกมาอย่างดังเหมือนเช่นเคย ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ลุงมีก็ถามขึ้นมาว่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ แล้วป้ามุ้ยก็เล่าให้ลุงมีฟังกับสิ่งที่ตนเห็นเมื่อกี้ มันมาอีกแล้วพี่ ครั้งนี้มันกินข้าวโพดเราไปหมดเลย เมื่อลุงมีได้ยินดังนั้น ลุงมีก็จึงลงไปดูที่สวน ซึ่งเป็นสวนขนาดเล็ก ข้าวโพดที่ปลูกนั้น ปลูกเพื่อเก็บมากินภายในครอบครัว เมื่อลุงมีเดินมาถึง ก็เห็นทุกอย่างปกติ แล้วจึงขึ้นไปบนบ้าน แล้วพูดกับป้ามุ้ยว่า ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินี่ ข้าวโพดทุกต้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่เหมือนอย่างที่แกบอกเลย ป้ามุ้ยไม่เชื่อ จึงมองไปที่สวน ก็เห็นทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดี ด้วยแสงลางๆ ไม่สว่างมากนัก ป้ามุ้ยแปลกใจมาก แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ ลุงมีก็เริ่มคิดแล้วว่าต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆ มาในคืนต่อมา ลุงมีแกก็อยู่รอดู และพิสูจน์ว่าสิ่งที่ภรรยาแกพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า หลังจากเวลาผ่านมาประมาณห้าทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับเมื่อคืน ทุกอย่างเงียบสนิท ยกเว้นแต่เสียงแมลงที่ร้องในยามค่ำคืน ลุงมีแกก็นั่งรอดูถึงความผิดปกติ เวลาก็ผ่านมาเป็นห้าทุ่มกว่าๆ ลุงมีแกก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย ด้วยความที่เวลานั้นมันเป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ลุงมีแกก็ง่วงมาก จึงตัดสินใจเข้าไปนอน เวลาก็ล่วงเลยมาถึงเที่ยงคืน ทุกคนหลับสนิท จู่ๆ มีเสียงดังเหมือนมีคนมาเดินเล่นอยู่บนหลังคาบ้าน มันดังอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ดังขึ้นเรื่อยๆ จนหลังคาบ้านสั่น ทุกคนก็รู้สึกตัวขึ้นมา เตยกับแม่กอดกันด้วยความกลัว สักพักมันก็หายไป จนถึงวันรุ่งขึ้น ทุกคนก็มานั่งคิดทบทวนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ป้ามุ้ยจึงพูดออกมาว่า พี่ ฉันว่ามันไม่ปกติแล้วนะ ฉันได้เจอมาเป็นคืนที่สามแล้ว ฉันก็นอนไม่เต็มที่มาสามวันแล้วเหมือนกัน ลุงมี แกก็สงสัยถึงเรื่องเมื่อคืน เตยจึงพูดออกมาว่า ต้องเป็นผีต้นโพแน่ๆเลยค่ะ จากนั้นทุกคนก็ไปขอขมากับสิ่งที่ได้ทำลงไป ลุงมี แกก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนัก แล้วแกก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ที่แกไปขอขมา เพราะว่าทำตามคำสั่งของครอบครัว เมื่อเสร็จภารกิจ เตยและแม่ก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาก มาในคืนต่อมา ซึ่งเป็นคืนที่สี่แล้ว ทุกคนก็นั่งล้อมวงกินข้าวกัน เสร็จก็นั่งคุยกันตามประสาครอบครัวเหมือนเดิม เวลาผ่านมาเกือบสองทุ่ม ก็ได้เวลาเข้านอนพอดี จู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงโหยหวนชวนขนลุก ดังมาจากต้นโพที่ถูกตัดต้นนั้น แล้วเสียงหัวเราะที่ดังลั่นสนั่นหูของทุกคน เตยกับแม่จึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องด้วยความกลัว ลุงมีเมื่อได้ยินดังนั้น แกก็รู้สึกขนลุกซู่เหมือนกัน และก็แอบกลัวอยู่ไม่น้อย แต่ด้วยความใจแข็งของลุงมี แกจึงเดินเข้าไปไขข้องสงสัยของตัวเองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคืออะไร ลุงมีแกก็ตามเสียงหัวเราะที่กำลังดังอยู่นั้น พร้อมกับตะเกียงดวงหนึ่ง ลุงแกเดินตรงเข้าไปที่ต้นโพต้นนั้น สักพักเสียงหัวเราะก็หยุดไป ลุงมีจึงยืนดูและมองหาอยู่สักครู่ จากนั้นเมื่อไม่มีอะไรเกิดขึ้น แกก็หันหลังเดินกลับขึ้นบ้าน แต่ระหว่างที่แกกำลังเดินกลับขึ้นบ้านนั้น ลุงแกก็สะดุ้ง เขารู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิดที่หลัง แกก็หันไปมอง แต่ก็ไม่มีอะไร แกก็เดินต่อไปเรื่อยๆ ทันใดนั้น และรู้สึกเหมือนโดนสะกิดอีกครั้ง ลุงแกหันไปดู แล้วก็ร้องออกมา โอ๊ย ลุงมีโดนตบเข้าที่หน้าอย่างแรง ทั้งๆที่มองไม่เห็นอะไรเลย แกก็เริ่มรู้สึกไม่ดี แล้วก็รีบวิ่งกลับขึ้นไปที่บ้าน แต่ทันใดนั้น ระหว่างที่ลุงมีจะก้าวเท้าขึ้นบันไดนั้น มีมือยื่นมาจับขาของแกไว้ จนเตยกับแม่ลุกออกจากห้องแล้วมาดู ภาพที่ทั้งสองเห็นนั้น ลุงมีกำลังโดนผีสองตัวลากตัวไปที่ต้นโพต้นนั้น ทั้งสองแม่ลูกก็ตกใจกลัวร้องไห้ตะโกนดังลั่น จนเพื่อนบ้านได้ยินแล้ววิ่งมาดู ขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆแล้ว ลุงชื่น แม่บัว และก็ตาทอง เพื่อนบ้านของลุงมี เมื่อทั้งสามคนเข้ามาถึง จึงเห็นว่าลุงมีแกนอนราบอยู่บนพื้น แล้วกำลังขอความช่วยเหลืออยู่ เพื่อนบ้านก็เลยวิ่งเข้าไปช่วย จนทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ป้าบัวก็ถามขึ้นมาว่า เกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงเองตะโกนดังลั่นเลย จนฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้วก็ปลุกไอ้ชื่น แล้วจากนั้นก็รีบมาดูพวกเองน่ะ ใจคอข้าไม่ดีเลยนะ ลุงมีก็เล่าทุกอย่างให้ทุกคนได้ฟัง จากนั้นป้ามุ้ยก็พูดขึ้นมาว่า ฉันน่ะเจอมาแบบเนี้ยสามคืนแล้ว คืนนี้เป็นคืนที่สี่แล้วเนี่ย ฉันนอนไม่หลับเลยสักคืน ฉันกลัวไปหมดแล้วตอนนี้ พูดไปก็กอดกับลูกสาวไป ตาทองจึงเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟังว่า เมื่อก่อนน่ะ ต้นโพต้นเนี้ยเป็นที่กราบไหว้บูชาของชาวบ้าน ในหมู่บ้านแห่งนี้ ทุกคนมักจะเจออะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ่อยๆ แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรใคร ที่นี่นะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านขออะไรมักจะได้ตามคำขอ ที่นี่มักมีที่มาที่ไปนะ อย่าให้ข้าเล่าเลย เดี๋ยวมันจะยาวไปเปล่าๆ ถ้าเอ็งอ่ะไม่ไปตัดมัน มันก็คงไม่มายุ่งกับพวกเอ็งหรอก ที่มันปรากฏตัวให้พวกเอ็งเห็นนั้น เพราะมันไม่มีที่อยู่ ฉะนั้นต้องสร้างที่อยู่ให้กับมัน ถ้าไม่งั้น พวกเอ็งทุกคนจะมีอันเป็นไป ครั้งนี้ลุงมีเชื่อสนิท แล้วขอคำปรึกษาจากตาทอง ตาทองจึงให้คำแนะนำว่า เอ็งต้องสร้างศาลพระภูมิแทนที่ต้นโพต้นนั้น แล้วพวกเอ็งน่ะต้องหมั่นดูแล ถ้าไม่งั้นก็จะเจอดีอีก เพราะว่าเอ็งน่ะเป็นคนทำลายที่ของมัน เมื่อได้ยินดังนั้น วันรุ่งขึ้น ทุกคนก็ช่วยกันทำศาลพระภูมิ มีไอ้ชื่น ตาทอง และเพื่อนบ้านอีกสองสามคนมาช่วยลุงมี จากนั้นไม่กี่ชั่วโมงก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ลุงมีกล่าวขอบใจทุกคนที่มาช่วยเหลือในวันนี้ ป้ามุ้ยและเตยรู้สึกดีขึ้นมาก แต่ก็ยังแอบกังวลอยู่ หลังจากวันนั้นมา ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ทุกคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ปัจจุบันนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้มีความเจริญขึ้นมาก มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้า โทรศัพท์ หรือสิ่งต่างๆนะครับ ต่างไปจากเมื่อก่อนไปอย่างมาก หลังคาบ้านในสมัยนี้เป็นหลังคากระเบื้องหมด แล้วก็อะไรๆก็ดูเปลี่ยนแปลงไป ทุกอย่างดูผิดไปกับสมัยก่อนมาก ส่วนที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ ต้นโพต้นนั้นยังตั้งอยู่สง่าอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เหมือนเดิม ส่วนต้นโพที่โดนตัดนั้นก็มีคนมาตั้งศาลพระภูมิขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็นศาลพระภูมิในปัจจุบันเนี่ยครับ ที่แห่งนั้นเป็นที่ของเจ้าของใหม่แล้ว ส่วนครอบครัวของลุงมีนั้น แกย้ายไปตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ซึ่งชาวบ้านในละแวกนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าครอบครัวนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหน ด้วยความที่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ของสมัยก่อน ก็เริ่มจางหายไปเรื่อยๆ คนเฒ่าคนแก่ก็แก่ตายไปทีละคนทีละคน รวมไปถึงสิ่งลี้ลับต่างๆ ก็เริ่มไม่ปรากฏตัวให้เห็นแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรให้ได้กลัวอีกเหลือแค่คนที่ต้องกลัวคนด้วยกันเองครับ ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ และฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ฟังไปยาวๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เจอกันใหม่กับคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ กด Subscribe ให้กับ ที เอ ที Channel แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ